สวัสดีครับทุกคนเราอยู่กับ Undecember นะครับ วันนี้เราอยู่กับ skill นี่นะครับ หน้าไม้คลื่นกระแทกนะ หน้าไม้คลื่นกระแทกเป็น skill หน้าไม้สายกายภาพนะครับ มีการโจมตีที่รุนแรง แต่ว่ามีระยะโจมตีที่ไม่ไกลนะ เมื่อเราลองใช้ skill ดู จะเห็นว่าระยะโจมตีถึงอยู่ที่ประมาณช่วงไหล่ของหุ่นตัวนี้นะ ผมเอาเมาส์ชี้ไว้ที่กลางหน้าอกตรงเป้านี้ skill จะอยู่ประมาณนี้นะ คราวนี้เรามาดูลักษณะของ skill skill หน้าไม้คลื่นกระแทก จะเป็น skill ประเภท projectile นะ skill ประเภท projectile จะมีค่าค่าหนึ่งคือความเร็ว projectile ตรงนี้นั่นเอง หน้าไม้คลื่นกระแทกมีความเร็ว projectile อยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะ มาดูก้อนน้ำค้างแข็ง ก้อนน้ำค้างแข็งอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ สูงสุดอยู่ที่ สองพัน วิธีการที่จะทำให้หน้าไม้คลื่นกระแทกยิงได้ไกลมากขึ้นก็คือการเพิ่มความเร็ว projectile ตรงนี้นั่นเอง มาดูการติดตั้งอาวุธกันก่อนนะ ผมมีตัวของไม้กายสิทธิ์มีความเร็ว projectile อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ บวกเข้าไป เมื่อติดตั้งเข้าไปแล้วทำการกดดู skill ตัวของก้อนน้ำค้างแข็งจาก ห้าร้อยห้าสิบ เพิ่มมาเป็น เจ็ดร้อยสิบห้า นะ และหน้าไม้คลื่นกระแทกอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย เหมือนเดิม ข้อมูลตรงนี้เราจะรู้ได้ว่า ตัวของความเร็ว projectile ของหน้าไม้กับของคนนั้นจะแยกกันนะ เมื่อลองถือในส่วนของธนู ธนูมีความเร็วและสองธนูมีความเร็วโจมตีนะ จะเห็นว่าความเร็ว projectile อยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย เหมือนเดิม ส่วนของก้อนน้ำค้างแข็งไม่เพิ่มนะอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ เมื่อทดลองใส่ความยาวของดาวหางลดความเร็ว projectile ลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ตัวของก้อนน้ำค้างแข็งลดลงอยู่ที่ สี่ร้อยสิบสอง แต่ว่าหน้าไม้คลื่นกระแทกเท่าเดิม ห้าพันห้าร้อย ยิ่งเป็นการย้ำให้เรารู้ว่าความเร็ว projectile ของตัวผู้ใช้และหน้าไม้แยกกัน ทีนี้ในการทดลองที่ผมได้ผ่านมา ผมได้ทำการทดลองอัพ Zodiac ตัวนี้นะ เจาะทะลุจะมีความเร็ว projectile บวก สิบห้า เดี๋ยวลองอัพดูว่าจะเพิ่มไหม ก็จะเห็นว่าอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย เท่าเดิมนะ ส่วนก้อนน้ำค้างแข็งมีเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อย ผมลืมถอดสร้อย อ่า ตัวของก้อนน้ำค้างแข็งจะเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยนะ แต่ว่าหน้าไม้คลื่นกระแทกไม่เพิ่มเลย วิธีการเดียวที่ผมพบเจอใน patch นี้นะ คือการใส่ลิงก์เร่งความเร็ว projectile เร่งความเร็ว projectile จะทำให้ความเร็ว projectile ของหน้าไม้คลื่นกระแทกนั้นเพิ่มขึ้น เดี๋ยวมาดูกันว่าระยะที่เพิ่มขึ้นเป็น หกพันหกร้อย จะยิงได้ประมาณไหนนะ เท่าเดิมเอาเมาส์ชี้ที่หน้าอก จะเห็นว่ายิงได้ไกลขึ้นจากตรงช่วงแขนตรงนี้นะ ทะลุมาถึงนี่แล้ว ถ้าทำให้ เต็มอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คิดว่าน่าจะยิงได้ไกลประมาณนี้เลยนะ ประมาณนี้โดยประมาณ เพราะว่าหนึ่งช่วงตัวจะประมาณนี้ วัดมาหนึ่งก็น่าจะประมาณนี้ แล้วเราไปดูกันว่าจะทำให้เต็ม หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะ ผมทดสอบดูแล้วไม่ได้ แต่ว่าถ้าขึ้นหลักหมื่นคิดว่าน่าจะได้อยู่ เมื่อ จะลองทำการโอนดู ผมไม่ได้โอนจริงหรอกนะ แค่ลองดู ที่เลเวล สามสิบแปด ความเร็ว projectile สี่สิบแปด บวกข้างล่างอีก ยี่สิบห้า นะ ก็เป็นอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะได้ที่ เก้าพัน กว่าๆเนาะ ทีนี้มาดูในส่วนของ Awake กัน การ Awake เร่งความเร็ว projectile จะมีแหล่งกำเนิด Awake เพิ่มได้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณกดได้เต็มนะ และบอกเกิดจะอยู่ที่สูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เลือกกันเอาว่าถ้าคุณจะเล่นโดยเพิ่มระยะโจมตีมัน คุณจะ Awake เป็นอะไรนะ อยู่ที่ตามสไตล์การเล่นของคุณเลย ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยสำหรับผู้เล่นที่เล่นหน้าไม้คลื่นกระแทกนะ ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ